ได้ละเนี่ย เนี่ยเอาใหม่ เราไปไหน วันนี้เราไปไหน
เราไป SHANGHAI มันมันเลิศเลิศสัตว์มันสักคืนเลย
โอเคเดี๋ยวเรากำลังไป SHANGHAI ตอนนี้เราเข้ามาที่ gate แล้ว นี่นะเราไปที่ gate สองกำลังไปเดี๋ยวเราไปเดินดู duty free ก่อนละกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ ลูกใครทองนะคะทุกคน
ปังเชอร์ลูกเคยทู
อันนี้เหรอจะเอา
นี
จะเอาอันนี้หรือจะเอานมเย็นหรือจะเอาอะไร
่
ต้องกินชาไทยปะ
ชาไทย ก็ต้องกินชาไทย
จริง พาเพื่อนที่ยังไม่เคยกินมาลองกิน
กับมิชลินสตาร์
แล้วเราจะมา rate กันว่าขนาดไหน
เซไฮ
เราสองคนที่เคยกินแล้วถือว่า
อร่อยมาก
อร่อย
นี่เดี๋ยวมาลองเลย สั่งน่าจะสั่งเป็นอันนี้เนาะ
อันนี้แหละ
เอาอะไรอีกไหม อันนี้แค่นี้เนาะ
พอแล้วมั้ง เออ
โอเคเจอ
อันนี้
แค่นี้แหละ
กันอันนี้แหละ
เราจะเอาอันนี้ก่อนนะ
มาแล้วเย
ทุกคนค่ะ
้
หวานแล้ว
อร่อยไหม
หวานแล้ว
อร่อย เขาบอกอร่อย
อร่อย อร่อยค่ะ ก็คือไม่ต้องเติมน้ำปลาค่ะสำหรับเรานะ
นมข้นมันจะแบบความนวลนม
จริงเหรอ
อืมมันจะนวลๆเลยเนาะ
อร่อยเนาะ
คนที่บอกเล่นหูเล่นตามากวิตาปิด
มาจากไอ้นั่นอะ
ตอนนี้เราเกิดปัญหาแล้วค่ะ
เฮ้ย
คุณพี่หาอะไรไม่เจอคะ
เมื่อวันที่ห้าไม่ใช่คุณพี่ชิบหายละ
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินกินให้ร่าเริงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่
ล่าเริงอะไรอ่ะ จริงจริง
ตอนนี้เราเจอ boarding pass ของเพื่อนหยก
ตัดออกนี่ตัดออกตัดออก
เพื่อนหยกแล้วนะคะทุกคน ทุกคนอย่าลืม ใช่ ถือว่ายังมีโชคอยู่ ก็คือทุกคนอย่าลืมนะคะ เวลามาก็ดูแลสัมภาระดีๆ เป็นเด็กพันธุ์สะอาดกันนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเราอยู่ที่ gate นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะ เอ่มเขาแยกเป็นโซนโซนโซน แล้วเราก็จะเช็คอินแล้วก็เข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราอยู่โซนสี่มุ้ยอยู่โซนสี่เหมยอยู่โซน เพื่อนไปแล้วหนึ่งคนอยู่โซนสองนี่โซนสามกำลังไป bye bye เดี๋ยวเหลือเราสองคน เดี๋ยวเจอกันนะคะ นี่เรากำลังจะไป SHANGHAI ค่ะใช่เรากำลังจะไปเข้า gate นะคะ แล้วเราจะขึ้นเครื่องนะคะ เมื่อกี้นะคะ มีคนจีนแทรกคิวนะคะ แล้วอยู่ๆคุณพี่ที่เขาตัวนี้ให้ก็บอกว่าทำไมคุณพี่ไม่ไปต่อแถวคะแล้วก็ด่าคุณพี่คนนั้นเก่งมากไอเชมานะคะ มาทุกคนมามามาเอาให้หนักไปเลยค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้เรา land แล้วนะคะทุกคนเรากำลังจะเขียนไปตม ทุกคนกำลังขมักเขม้นในการเขียนนะจ๊ะ เราผ่านโตมอกันมาแล้วนะคะทุกคน เรากำลังจะไป น่าจะคิดว่าน่าจะเรียกรถ ไม่ก็เดี๋ยวจะนั่งรถไฟไป เดี๋ยวดูอีกทีนึง เดี๋ยวเจอกัน เราจะไปฝากกระเป๋าที่โรงแรมกันก่อน โดยที่เรานั่ง รถไฟธรรมดา รถไฟแบบเหมือนรถไฟใต้ดินอะไรเงี้ย รถไฟธรรมดาไป ราคาก็จะถูกที่นี่รถไฟถูก ไม่ว่าจะนั่งไปไหนก็แบบราวๆเจ็ดเหรียญอะไรเงี้ย ก็ไม่แพง ก็ถ้านั่งได้ก็นั่งอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะยากตรงที่เราจะต้อง ทำอันนั้น เพราะว่า มันหนัก มันต้องเอากระเป๋าทุกอันอะโหลดเข้าไปในนั้น นิดหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเจอกัน ตอนนี้ เรา ตอนนี้เราถึงเอ่ม เออสถานีที่เราจะไปโรงแรมแล้ว แต่ว่า ตอนนี้หนาวมากทุกคน หนาวมาก คือมันเป็นเลขตัวเดียว แต่ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะหนาวนะ แล้วก็ อีมอย แต่หนาวมาก หนาวมาก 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 ไปกันเถอะ กี่องศานะ
feel like สาม
แล้วมันบอกกี่องศาจริงๆแล้ว
เจ็ด
อุ้ยปลอมมาก ก็ตามสั่นเลย ไปกันเถอะ แล้วเราพักกันที่นี่นะคะทุกคน เราจะเข้าไปเลยแล้วดูซิว่าเขาจะให้เช็คอินไหมทุกคนคะ
ไม่มีรถเลยอ่ะ ไม่มีเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกอันนี้นะทุกคน เราจะมากินข้าวกันนะจ๊ะ มากินข้าวที่นี่นะคะทุกคน ชื่อร้านว่านี้อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก นี่ ไม่รู้ฮะหาน หานช่าง หานช่างเมี่ยงกวาดนี่นะจ๊ะ โอเค เราไปกันเลย เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว นี่จ้า อาหาร
อะไรดี
นี่นั่งอยู่ข้างๆตึกนี้เลยตาดา
หมดแล้ว
มาแล้วทุกคน อันนี้คือ เอ่อ หมูทอด แล้วก็อันนี้เป็นเส้นกับอันนี้เป็นเนื้อวัวนะ เป็นอะไร ฮงเชา ฮงเชาหนิวโรเมียน อันนี้เป็นไผ่กูใช่ปะ นั่นแหละ นั่นแหละ
ขอถ้วยแบ่งเขา
อืม ฟูยเลย มาแล้วหวนต้น ให้มูชิมก่อนเลย
สดเลยเหรอ
ชิมก่อนเลย
ช้อนให้ด้วย
เฮ้ยไม่ชิม หยุดคลิปละ เรากินข้าวเสร็จนะคะทุกคน เราก็ถ่ายรูปตรงนี้แป๊บนึง เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งไปตรงจุดนั้นนะคะ เราก็จะ เออได้รูปที่สวยกว่าใช่ไหมล่ะ อุ้ยคนเยอะมากทุกคน
ไปขี่จักรยานไป
คือเราเสร็จจากตรงนี้นะทุกคน คือเมื่อกี้คุณพี่เขาอยากจะให้เราถ่ายรูปมาเราไม่ไหวไม่ไหว เราก็เลยกลับเลย แล้วก็เลยจะขี่จักรยานไปสถานีต่อไปนะคะ เราจะไปชินเทียนตี้กันค่ะทุกคน เราขี่จักรยานนี้สิบนาที ไปว่ารอดไม่รอด ถ้าสมมติไม่ถึงแสดงว่าไม่รอด เฮ้บาย เราจอดจักรยานไม่ได้นะคะทุกคน เราก็เลยต้องยากหน่อย แล้ว แล้วคือแบบว่า เราขี่มาผิดทางนะคะ เพราะงั้นตอนนี้เราเลยยกเลิกไม่เอาจักรยานแล้วนะคะ เราจะนั่งรถเมล์ไปแทน จะต้องรอนานนิดนึง เพราะว่ารถที่เราต้องนั่งอ่ะเพิ่งไปเมื่อกี้แหมเรารออีกสิบนาที โอเค คือทุกคนถ้าไม่รู้จะไปยังไงคือ รถเมล์ของที่นี่ก็คือ เป็นแอร์อย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็แบบดูดีมาก อันนี้ก็คือที่ ต่อไปที่เรามานะคะทุกคน อันนี้คือน้ำหอมที่เราจะมาดู แล้วก็นี่คือที่ที่เรามานะคะทุกคน อ่ะดูอันนี้ก่อนก็ได้ไป อย่าเพิ่งเบื่อนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไป เอ่มชื่อว่าห้าง เอ่อ ชื่อว่าห้างอะไรนะ
ชื่อ
เออใช่ 上海新天地店นะคะ ข้างในก็จะมีแบบ มีมีหลายอย่าง มีแบบมีเซซี่จะไปฮาร์เม่อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็แบบมีแวนคลีฟด้วย แล้วก็มีแบบว่า ไม่รู้ แบบ แบบนั้นอะใช่ เราจะไปตรงนั้นกัน หลังจากนั้นเราก็จะไป หลังจากนั้นเราก็กลับเลย กลับโรงแรม แล้วเดี๋ยวเราออกมาใหม่นะคะทุกคน ไปเลย
ไปเช็คอินโรงแรม
ใช่ไปเช็คอินใช่ ไม่งั้น คือตอนแรกเราก็จะเราไปเช้าใช่ไหม แล้วก็กะว่าเราจะไปเช็คอินนั่นแหละ แต่ว่า เออคือเหมือนว่าเราต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกสองร้อยหยวน เพื่อที่จะเช็คอินเช้าอะไรเงี้ย เออ ก็เลยแบบไม่เป็นไรออกมากินข้าวแล้วก็แบบออกมาเที่ยวข้างนอกเลย ตอนนี้ก็จะบ่ายสองแล้วเขาให้เช็คอินบ่ายสองก็เดี๋ยวไปซื้อของไปช้อปปิ้งนู่นนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็น่าจะน่าจะพอดี ไป
ถ่ายอีกไหม
เฮ้ยทุกคนเรามาถ่าย photobook นะคะ นี่ไง
หน้าเราทุกคน
แบบแออัดมาก
ตู้เล็ก ตู้เล็ก
นี่เราไปถ่ายรูปมาทุกคน นี่ ตอนนี้เรามาพักเบรกที่ Shake Shack กันนะคะทุกคน แล้วก็สั่งนู่นนี่นู่นนี่กันเรียบร้อย เราจะไปหยิบอาหารกันค่ะ Bye thank you
ยกไปปะเดี๋ยวกูยกให้
ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า ขอเคขอ ketchup ได้ไหม
จริงเป็นไฟน่ากิน
วู้ฮู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอยู่ลงคูเลอะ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 
ทุกคนคะ
โดนได้
โอ้ทุกคน oh my god it's an accident นะคะ
เด็ดเลย
everybody
น้ำของแก้วเลยเหรอ
อุ้ยเปียกหมดเลยค่ะทุกคน
กินหมดแล้วน้ำเขา
โอเค ไม่เป็นไรค่ะ
กินเป็นไฟน่ากินมาก
เป็นไฟนั่งยิงนะ
ไม่ดิบกับชีสหรอ
original ไป
ชีสไงไม่ได้สั่งชีสหรอ อ๋อใช่ไงถูกแล้ว
มึงไม่ชอบมันเพราะว่าแบบตรงกลางมันนิ่มๆเหรอ
เปล่ากูก็แค่รู้สึกว่ามันทั่วไปอ่ะ เหมือนเหมือนที่กูซื้อในแมคโครเลยแล้วเอาไปทอดเองแบบนั้น ใช่ไหม อ๋อเห็นยิ้มยิ้มหรือว่าใช่ โอเคไปกินต่อ Yes อร่อยไหมอ่ะ
รัก
จริงไหม
จริงมาก
ดูจากปริมาณชีสที่จ้วงเข้าไป
อ้าม อ้าม อันนี้อ้า
โอ้กูยังไม่ทันเข้าปากเลย
ม
อ้าวอยู่นั่นแหละ
อ้าม
อีก็คนนะ
หย่อมมี่อ่ะ ต่อไปค่ะเราจะมากินเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
กินเลย เอ้ยไม่กินนะ
อันนี้ไม่มี
อืมฟังใครวะ ขนมปังนั่นแหละ
กินแยกกันได้ไหม อืมกินแยก
แต่เรายังไม่ได้ล้างมือ
อร่อยไหม
ใส่เงินมากอ่ะ
อันนี้เป็น chicken shack ต่อไป เป็นอะไร shack นี่แหละ
แช็คเบอร์เกอร์ เฉยๆเลย
เออ นั่นแหละ เฮ้ย อันนี้เรากิน Shack Burger กันนะคะ แชร์สี่คนเหมือนเดิม นี่นะจ๊ะ คุยใหญ่ไปปะ
กินเข้าไปเถอะ เธอสามารถอะเธอเก่งอะ
อืม
ในขณะที่นี่คือ ไอ้คนที่ มันติดด้วยอะตรงนี้ ไม่เอาไหนชอบซอสเยอะสักหน่อย
อืม จูซี่มาก
เชื่ออะไรมา
อ๋อ
แผ่นเบด ใช่ไหม
ถึงโรงแรมแล้วคิงไหม อย่างนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน นี่นะจ๊ะ กูชอบห้อง loft มากอุ้ยตรงนี้มีกระจกด้วย ห้องก็ประมาณนี้ มากันได้ คือเราก็ตามมาจาก TikTok อีกคนนึงเพราะงั้นได้เนี่ย คนไทยเยอะมาก เพราะว่าเราจะมาจาก TikTok จ้าแค่นี้แหละ ไปพักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวออกไปทีนึง เราจะโอนอยออกว่าใคร
บังเว้ย
ใครออกก่อนน่ะ สองคนที่ออกก่อนนะให้อยู่ข้างล่าง
หยุดนอนข้างล่าง
ใครที่ออกหลังอ่ะ ให้นอนข้างบนนะคะ โอเคไหม โอนอยโอนอย
โอ้ ยออก
ไอ้เหี้ย
นะ
เอ้าเรา
เอาคู่กัน
เออ
เราเราจะรู้ได้ไงว่าใครนอนล่างนอนบน
เออแล้วใคร
ก็ปล่อยยิงฉุบถ้าใครแพ้
ไปไหม
ตัวส่งตัวแทนมาแล้วปล่อยยิงฉุบใครแพ้ให้ขึ้นไปข้างบนใครชนะให้นอนข้างล่าง
โอ้โหเลยว่าเธอไป
กูเหรอ
เออ
อ่ะมุ้ยไป
ทำไมเอา
เดี๋ยวให้เราไป
เออไป
อย่าโทษกันนะถ้างั้น
เออมามามาต่อต่อ
ยังยิงยาววาง
ยิงยาวป้าไปยิงฉุบ
เย่เรานอนล่าง
เฮียคุณโบชิบหาย
เฮ้ยมุ้ยอยากนอนข้างบนหรือข้างล่างล่ะ ข้างล่างไหนดีละ ง่ายดี
แต่ข้างบนวิวก็จะสูง
คุณจะทำไมนะคะ ไม่ซื้อดูอย่างเดียว
ไม่ซื้อดูอย่างไม่ไม่ใช่กูมึง
อ้าว โอเค คุณล่ะคะ ไปแล้วค่ะ ลิฟต์มาแล้ว แล้วคุณล่ะคะ
ดูก่อน ก็ถ้ามีเงินก็จะซื้อนะคะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่า
รอดูอยู่นะ
เดี๋ยวดูกัน เรามาถึงแล้วนะคะทุกคน อ่าโอเค เรากำลังจะไปมินิโซแลนด์ ซึ่งตรงเนี้ยเดินยากมากไม่รู้อะไรคืออะไร งงไปหมดทุกอย่างเนี่ยข้างหน้าข้างหลังยังเหมือนกันเลยนะตอนนี้ เหมือนกันหมด แนะนำให้ใช้ไป่ตู้ Map นะคะ ไม่ใช่ Google Map Google Map นี่อาจจะหลงทางได้จริงๆแล้ว นี่เราถึงมินิโซแลนด์แล้วนะคะทุกคน ตึกเป็นอย่างนี้ เย้ oh my god น่ารักมาก อ๋อ มันจะมีคอลเลคชันคิตตี้ที่ทำแล้วสวยๆ พวกกระเป๋าอะไรอย่างงี้ด้วย น่ารักมาก ไม่อันนี้เราสุ่มๆเจอร้านนี้นะ แต่ไม่รู้จะอร่อยไหม คือเปิดไหมอะเออ ลองเข้าไปกินไหม มันดูแบบ authentic ไม่ต้องไม่ต้องกินร้านดังๆ กินร้านอย่างนี้แหละ ได้มาแล้วจ้า สี่ลูกพอดี
คือจิ๊กโชว์เหรอ
น่าจะใช่ ลองกินเลย ใครกินก่อนเลย หาเธอชิมก่อนว่าเป็นยังไงเขาบอกมันร้อนนะ
เฮ้ยเออ
ร้อนลวกปากปะ
ร้อนกี่โมงร้อนกี่โมง
อร่อยไหม จริงเหรอจริงไหมเนี่ย
อร่อยนะ
เอามามา จริงเหรอ
อืม
เอาได้กินไหมเนี่ย ได้กินไหมเนี่ยวันนี้
กินไม่ได้
เป็นไง เป็นไง เอ๊ะอร่อยจริงไหมเนี่ย
มันไม่ร้อนเลยอ่ะ
มันไม่ร้อน
อันนี้ อันนี้ไม่สวยต้องขอเร็วๆหน่อยเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆ ไม่ใช่หน้ากู
อืม
อ่าชิมนะคะทุกคนหืม
เป็นไงรสชาติ บอกว่าร้อนร้อนกี่โมง
จริง
รสชาติเหมือนที่บ้าน ที่บ้านอยู่แล้ว
เออ เป็นอย่างนี้เลยอะ อืม
มีโชว์ ลองใส่จิ๊กโชว์ดูสิ
ร้านนี้นะคะทุกคนขายอันนี้ เดี๋ยวเราจะลองดูชิเชะ สั่งกันเลย
ข้าวเนี้ยเหม็นเหมือนจะถูก
นี่นะจ๊ะอาหารมาแล้วจ้าอาเทเทเทใครเป็นคนเทคะ
เอาสองค่ะหมายถึงว่าอะไร
อาเทเทกูเทครึ่งหนึ่ง
หมายถึงว่าอย่างละครึ่งไปเหรอ
มึงมันเทฝั่งนี้ปะ
เฉียงละครึ่งไหม
มันเทฝั่งนั้น
หรือลองอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเทนะ
อ่ะชิมซอสเฉยๆก่อนแล้วกันทุกคนชิมแค่ซอสก่อน
ฟัง
อันนี้มันปู
เหมือนปลาเค็มไหม
เค็มเค็มมาก
รสชาติไม่เหมือนกัน
ต้องผสมกันหรือเปล่า
อันนี้เหมือนปลาเค็ม อันนี้เค็มกว่า
อร่อยดีนะ อืม artist สุดๆอือหือ
เค็มหมดเลยปะ
หมดเลยน่ากินมาก
ขออนุญาตนะคะ เสียดาย
อ่าสุดท้ายก็คลุกเหมือนเดิมคลุก ดูดียัง
คลิปนะไม่ให้รูป ฝึกผ่านมาเป็นรูปร่างตรงนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเริ่มกินกันนะคะทุกคนอ่ะ ว้าวแล้ว
ไม่เลี่ยนนะ ว่าเพราะว่ามันเค็ม ก็เลยสั่งเป็นข้าว อุ้ยสวยอ่ะ ก็เลยสั่งเป็นข้าวมาแทนลองชิมดู จะอยากโดนลวกเป็นคนแรก
เธอไหมเราถ่ายให้
เออ อ่าถ่ายก่อนเลยเอาเลยเธอเอาก่อนเลย
ไม่ได้ถ่ายรูปอาหารไปเลยอะ
เดี๋ยวฉันเอาก่อนก็ได้มา ลองดูลอง
ก็ก็จะติดหน้าพวกเธอทุกคนไปอุ๊ยอุ๊ยน้ำซุประวังแตก
หลุดยัง
ยังยังเข่งให้เข่งมันร้อน ไม่เจาะดูกันเนาะ
เนี่ย คนจีนเขากินแบบนี้ค่ะ อย่างนี้เสร็จแล้วก็เป่า
จากข้าวเลยนะ
เฮ้ยอร่อย
ประเด็นคือไม่มี
ทุกคน
<laughs> ย้อนอยู่นู่น
โหทุกคน
งั้น
ร้านนี้อร่อยจริง อันนี้ชู่ปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ของมัน
นี่ค่ะเทลงไปเลยค่ะอย่างนี้เข้าไป
อุ้ยหกหกหกข้างล่าง
อร่อยนะคะอร่อยค่ะ เทเข้าไปอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็กิน
แสะแสะแสะค่ะไหม
อ
อืมื
ม ร้อนปะ อร่อยร้านนี้อร่อย
วินาทีวัดใจ
ไม่ร้อน พอแล้ว
ติ๊กโชว์เขาอร่อยกว่าร้านเมื่อกี้
ไม่เราจิโชอันนี้แบบใสๆยังไงไม่รู้ดูดิสีจิโชเป็นแบบอย่างเงี้ย
อ่ะมาลอง
นี่
ดูนะคะสีน้ำซุปเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่
อร่ามมากมันปู
ชิมชิมชิม
เขาจ้างมา
ซดมีเสียงด้วย
สายแข็งสุด
ขายไม่แค่กลัว
เราจิ้มได้ไหม
อืม อืมอืมอืม
อร่อยอร่อยอร่อยจริงจริงบอกแล้วบอกแล้ว
อืมอร่อยว่ะ อืมไม่เปรี้ยว อืม
อืมน้ำน้ำซุปโหกับมุ้ย
เดี๋ยวมุ้ยสดได้
อันนี้สดไม่ได้ต้องเลีย
หมดแล้ว
อร่อยอร่อย
อืมอร่อยอร่อยเอาเป็นว่าร้านนี้อร่อยนะคะทุกคน
อยู่ไหนก็อีกเรื่อง
อืม ไม่บอกหรอกความลับ
อยู่ใกล้ทางเข้าประตูที่เถียเดินลงมาแปดเมตร
อืมเฮ
แต่ที่เถียไหนไม่รู้
อันนี้เดี๋ยวอาจจะดูว่าสั่งปูเพิ่มไหมเดี๋ยวคิดว่าบาย นี่นะจ๊ะเราขายถ่ายรูปโพลารอยมา
อันนี้เพิ่งถ่าย
ลาเบอร์
นี่ไหนดูซิว่ามีรูปอะไรบ้าง เอาแชร์ออกมาซิ นี่ รูปละยี่สิบหยวนเขาบอกถูกแล้วถูกแล้ว ขอลดอีกไม่ได้ไม่ได้เป็นนักเรียนกูก็เป็นนักเรียนเหมือนกันนั่นแหละ นี่น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะมาจับฉลาก
แต่พี่คนถ่ายน่ารักเนื้อแบบ
จริงเดี๋ยวเราจะมาจับฉลากเราจะมาบอกกันนะคะว่าใครได้อะไรกัน yes อ่ะสลับ
สับปะสับมาถือให้
ปิดปิดหลังสลับ ขอให้รูปได้รูปไฟแดงรูปไฟแดง
รูปที่สวย
นี่เรื่องไฟแดงอยากได้อ่าแล้วพอคนบ้าจี้
มาใครจับก่อน
ๆไม่ไปไปไป
เดี๋ยวใครจับก่อน
ก็เอางี้แม่ อยากได้ใบไหนก็จับพร้อมกันถ้าคนไหนจับใบเดียวกันก็ไปเป่ายิงชุบแยกกันเองหนึ่งสองสาม
โอเค อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้โหกูจะเอาใบนี้ อ่ะกูเอาใบนี้ก็ได้ เอ้า เฮ้ย
อุ้ยสีแดง
เฮ้ย เอ็งได้สีแดงเป็นอันสุดท้ายเลย ไหน
เฮ้ยไม่แย่
ไหนเธอได้สีโอเค
เราอยากได้รูปนี้
เอ้า เมื่อกี้กูยังไม่ดูเลยว่ากูมีรูปอะไรบ้างของเราได้รูปนี้
อันนี้รูปแรกที่ถ่ายปะใช่ไหม
อืม เฮ้ย น่ารักมาก จบนะคะทุกคน ถ้าอยากมาถ่ายก็มาได้ แต่เตรียมกล้องตัวเองมาเหอะ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น โอเค ไป ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังจะมา <laughs> จับกระทิง เฮ้ยเขาก็จับกันทุกคนนะคะทุกคน
จับกระทิงหรือจับไข่กระทิง
จับไข่กระทิง
นั่นแหละ นั่นแหละ เรากำลังจะมาจับไข่กระทิงกันนะคะทุกคน ก็นั่นแหละก็
คือแบบน้องกบก้นที่
ช่วยให้โชคดีโชคดีโอเคไหม
ลูก
โอเค เราจะไปจับทีละคน บาย เอ้ยไป ซาดา ถ้าเปิดไฟมันก็จะเป็นตัวสีทองปะ
ไม่ปะเอ๊ะสีแบบ
อ้าว เออ นั่นแหละ ไปละไปละไปจากตรงนี้แล้วค่ะทุกคน เราแต่เราจะตาเชอตาเชอเลยตรงนี้แหละ
ต่อเลย
เรากำลังจะเลือกอาหารที่กินพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน healthy มาก มุ้ย มุ้ยไปอ้วกยัง
อย่าอ้วก
อย่าอ้วก
ไม่ได้เดี๋ยวมุย
กินอะไร
กินไทชื่อของคาลีจีไผ่饭เป็นแกงกะหรี่แดง ไม่ไม่ไม่เชิงพะเนง
แต่มันเยอะไปสำหรับอาหารเช้าวะวะ
ไม่ใช่พะเนง ไม่หรอกมึงกินหมดมึงเชื่อกู เป็นไก่ทอดกับแกงกะหรี่แต่ทำไมสีแดง
เดี๋ยวเรารู้กัน เจอกัน ยมมาก วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่วันหน้าพรุ่งนี้ค่ะ ตีเส้นแหวก